รวมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะคะซึ่งเป็นพันธมิตรเป็นคู่ค้าของบริษัท Deli Thailand นะคะ ก็ ขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวเองกันหน่อยนะคะท่านทั้งหลาย ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสมา เปิด งาน Deli Global Synergy สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกยินดี ที่ได้พบ ท่านทั้งหลาย ซึ่งต้องถือว่าเป็น กำลังสำคัญนะคะเป็น ผู้คู่ค้าของบริษัท Deli นะคะที่จะทำให้บริษัท Deli ไป สู่ความสำเร็จ เป็นเบอร์หนึ่ง ใน ธุรกิจ ด้านของ stationery ได้นะคะ ก็ ต้องบอกว่าวันนี้ มันมีเรามีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนของบริษัท Deli นะคะ ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญอย่างยิ่ง เราได้เห็นดิฉันได้มีโอกาสเดินดูนะคะ ผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้เห็นถึง